สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดนะฮะจากทางเพจ Honkai Star Rail นะครับ ก็โค้ดนะครับก็จะมีอยู่ 5 โค้ดนะครับ ก็รวมเพชรทั้งหมด 400 เพชรนะฮะแล้วก็ของอย่างอื่นอีกนะฮะบอกเลยว่าคุ้มอยู่นะฮะก็โค้ดก็ประมาณนี้นะฮะเนี่ยใส่ตามนี้เลยฮะแล้วโค้ดที่ 2 นะครับ จะใส่เป็นอย่างนี้แต่เปลี่ยนข้างหลังเป็นเลข 2แล้วก็ทำเหมือนเดิมฮะ แล้วอันนี้ก็เป็นเลข 3 อันนี้ผมแลกไปแล้วนะกับอันที่ 4 อันนี้ 5 ยังไม่แลกอันนี้ 4 จะเป็นอันนี้นะ นี่ แล้วกดแลกไป เรียบร้อย ส่วนอันนี้ 5 นะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะใส่เป็นอันนี้ S Star Rail Keep พิมพ์ไป ตามนี้นะครับ ก็จะครบเดี๋ยวนะพิมพ์ผิดตรงไหนวะอ๋อลืมตัว R อีกตัวนึง T I F T นี่ฮะ เรียบร้อยฮะ โค้ดก็จะประมาณนี้ฮะ ก็จะมีอยู่ 5 โค้ดครับ รวม 400 เพชรนะฮะ